งานนะครับระหว่างนี้ครับนักฟุตบอลครับหรือว่าเป็นผู้แทนหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับทีมใดที่ บริเวณสนามแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบนักกีฬาตรวจสอบคุณสมบัตินักกีฬาเบื้องต้นได้เลยนะครับขอตอบได้เลยนะที่กองกลางครับแล้วก็ทีมใดที่มาแล้วนะครับมีเงินค่าประกันทีมพร้อมนะครับก็สามารถมาชำระได้ที่กองบริการได้เลยครับ
แฟนทอมนะแฟนทอมจับ ทุเรียน เอฟ ซี บายรมเพื่อนสองสามมีราย รายชื่อหลักฐานในการแสดงตัวตนนะครับไม่สามารถแข่งขันได้ครับ รายการต่อไปนะครับลานไม้น้ำแดงสีโอตาลนะครับทีม
นี้ก็เหลือเวลาแค่อีกครึ่ง มาเลย ครึ่งหนึ่งก็คืออีกสิบห้านาที
การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับแต่ว่าให้มาที่จุดเปลี่ยนตัวเป็นหน้ากองบริการ
ที่กีฬาเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้นะเด็กๆนะครับไปดูประตูเลยอยู่หลังประตู ตอนนี้ร้อนนะยอมรับว่าร้อนเดี๋ยวไปบ่ายฝน ก็ได้
ก็นำมาจ่ายได้เลยนะครับที่กองอำนวยการครับเพราะว่านั้นตัวงานทางสนามกีฬาครับได้เลย
สวัสดีจ้า ให้กับ การเล่นเราเล่นกีฬา
กีฬานะครับยังเหลืออีกครับที่ สาม ครับ ครับทีมก็ เงินรางวัลในการแข่งขันกีฬาครับประชาชนชายบอลก็หก ชนะหนึ่งถ้วยรองชนะอันดับหนึ่งก็ห้าของถ้วยรองชนะอันดับสองก็พันของถ้วยร้อยละสามก็คือได้ที่สี่ให้แค่รางวัลพันห้าร้อยบาท ถ้วยรางวัลจะมีรางวัลชนะเลิศกับหนึ่ง หมายถึงว่าหนึ่งสองสามครับได้ถ้วยรางวัลวันพร้อมเงินรางวัลแต่คนที่อันดับสี่จะได้เฉพาะเงินรางวัล นะครับทุกอย่างประเภทกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชายฟุตบอลประชาชนนะครับเจ็ดคน
นะครับ
สม
นะครับ
รางวัลชนะเลิศ ห้าพัน บาทพร้อมถ้วย รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สามพันห้าร้อยบาทของถ้วยรองชนะ ได้รางวัลห้าบาท เซฟ ก็จะได้นะครับตรงนี้จะไม่มีถ้วย เปตองนะครับทั้งทีมเยาวชนและประชาชนชนะเลิศจะได้สามพันบาท รองชนะเลิศก็จะได้ สองพัน บาทของด้วยทีมที่สองก็ได้หนึ่งบาท หนึ่งพัน บาทของถ้วย ทีมที่สี่ ได้หนึ่งแปดร้อยบาท ชาวบ้านเราเล่นเยอะครับทั้งทีมเยาวชนทั้ง ผู้หญิงชายสามารถเล่นได้ เหรียญ
เชิญเลยครับนะครับเรียกมานาเก
ในตรงข้ามทำประตูนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยังท่อง เวลาการแข่งขันครับคู่แรกครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับ การแข่งขันนะครับต้องชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์